สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขอัต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
บ มายากอสซิบ
Gossip วันนี้อยู่กับแจ็คกะลีนค่ะ
ครับเค้กมายา ชาแนลครับ
อ้าวไม่พี่ชพัฒน์เหรอคะ
ครับเค้กพิชพัฒน์อาจสงสารมายา ชาแนลครับ
อ๋อพี่ชพัฒน์มากเลยนะคะ คุณเค้กพิชพัฒน์
นี่ชื่อเราเพราะนะมีความหมายดี
ก็มันสวยมากโอ้นะคะ
เออ
ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาว
แล้ว ไม่ถามหรอกว่าได้มายังไง
ได้มายังไงอ่ะถามก็ได้
เออ
ตอนแรกจะไม่ถามถามแหละ
อายุครบยี่สิบปีปุ๊บไปเขตเลยไปคนเดียวเลย
แล้วบอกว่า
ไปอยากเปลี่ยน อืม
เมื่อก่อนชื่ออะไรคะ
โอ้ยอย่ารู้เลย
หรออ่ะแต่ไงก็คุณพิชพัฒน์ก็ต้องระวังให้ดี
อืม
ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวระวังสุขภาพนี่ต้องใส่แจ็คเก็ตมาเพราะมันหนาวมาก
เพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วออกไปข้างนอกล่ะปุ๊บ
โอ้โหโคตรร้อนเลยสักพักโอ้ยฝนติดสักพักโอ้ยรถก็ติด
เออ เวลานะคนที่อยู่ที่จริงๆแล้วการอยู่ที่เมืองไทยอ่ะมันดีที่สุดแล้วแต่ว่าคุณต้องเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันในการรับหลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยให้ได้
ค่ะ ใช
แล้วคุณจะอยู่อย่างมีความสุขนะฮะ
่นะคะ ถูกต้องไหนจะเครียดข่าวน้องชมพู่ไหนจะบอสวิทยาอะไรปวดหัวไปหมด
เออ เอาพูดถึงน้องชมพู่นะจริงๆเราอยากให้คดีนี้ปิดไวๆนะสงสารแม่สงสารแม่ไม่ใช่แม่ชมพู่นะแม่กูนี่แหละ
ค่ะ จริงจบมากโอ้แล้วดิฉันก็ ค่ะ
จริงๆ
แล้วดิฉันก็ว่าเออมันไปไกลแล้วลุงพลก็ร้องเพลงนะ
พอแม่ติดตามตลอดแล้วแม่งงมากอันไหนเข้าอันไหน้มาก่อนอันไหนมาหลังตอนนี้แม่ตาโบแล้ว
โอ นี่แบบกลายเป็นว่าชาวหมู่บ้านไล่หมอปลาว่ะ
อืม แล้วเรารู้สึกว่าตอนนี้ก็คือคดีน้องชมพู่อ่ะเหมือนเอ่อเรียลิตี้บิ๊กบราเธอร์ที่มีบ้านกกอกเป็นบ้านที่ทุกคนไปอยู่ในบ้านนี้
งง ใช่ เป็นซีรีส์เออลุงพลตอนนี้ก็เป็นพระเอกอยู่อ่ะแต่พักเรื่องข่าวเรามาฟังเพลงดีกว่า
อ่ะ นะครับผ่านมาจะสามเดือนแล้วเนาะ มา
ดีเจ
ดีไม่ใช่
เสียงใสๆมัน
ดีเจเจได
โอ้โห
กลับมาเป็นดีเจอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ดาบยาวแน่เลยอ่ะ
มันจำได้
เจไดก็ถือดาบนี่
อันนี้เราเราไม่รู้เราไม่เคยวัด
ไม่ก็เจไดเขาเล่นในเรื่อง Star Wars เขาถือดาบยาวอืม
อ๋อ พูดถึงดาบนั้นเหรอเออเราไปถึงอีกดาบหนึ่งอ่ะดีเจเจไดเศรษฐสิทธิ์นะฮะเปิดตัวกลับมาเป็นดีเจน้องใหม่อีกครั้งหนึ่งในคลื่นวิทยุ
เอา
Good Time Radio นะฮะ
ค่ะ
ไปฟังเจ้าตัวไปว่าเอ๊ะรู้สึกดีใจอย่างไรบ้างที่ก่อนนี้เคยจัด Hot Wave ของพี่ชอตมาแล้วก็พักไปพักหนึ่งนะฮะไม่รู้พักทำไมแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็
อืม ใช่อืม ค่ะ
Good Time Radio เลย่อ่ะไปฟังเสียงดีเจเจไดครับ
ใช
ครับผมก็ สนุกครับคือผมรักการเปิดเพลงกันเป็นดีเจอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีโอกาสได้ มาจัดรายการแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งครับที่ Good Time Radio นะครับก็มีความสุขครับได้กลับมาเจอ พวกพี่ๆเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วหลายๆคนเลยครับผม
อื
แล้วก็ได้กลับมาเจอกับคนฟังอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็น น้องๆที่เคยติดตามมาตั้งแต่ก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีแวะมาหาที่สถานีที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบเอ้ยได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็โอ้โหโตขึ้นเยอะเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งนั้นเลยครับแล้วก็ได้อ่านข้อความที่ส่งข้อความเข้ามาขอเพลงบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้เข้าไปตอบข้อความอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกเออมีความสุขอะไรเงี้ยครับ อ่าตั้งแต่อายุยี่สิบสาม สิบห้าปีแล้วครับ โอ้อย่างนี้บอกงี้ก็รู้อายุแล้วดิ เหมือนยี่สิบสามอีกครั้งหนึ่งแล้วยี่สิบสามอีกครั้งหนึ่ง ครับผม มีความสุขครับที่ได้แบ่งปัน อ่าเรียกว่า อารมณ์หลายๆอารมณ์ให้กับคนฟังอะไรเงี้ยครับเพราะบางคนเขาอาจจะแบบว่าอยากระบายอยากฟังเพลงเศร้าเพลงอกหักอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มีเฉพาะอารมณ์ความสุขอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ
แม่ทำงานมาตั้งสิบห้าปีเนาะเป็นดีเจสมัยก่อนเราก็ฟังแล้วเด็กๆอ่ะ
อืม เจไดเจได
อืมเจไดเขาเป็นเอ่อญาติกับกุ๊บกิ๊บนะ
อยู่ กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
ใช่เป็นญาติกันเลยสนิทกันเลยแต่ยังไม่มีแฟนนางบอกเพิ่งเลิกแฟนไปงง
อืม อืม หมายถึงใครเจไดเหรอเวลาไป
เจได
search หาใน Google เขามีชื่อแฟนสาวเขาเยอะมาก
ใช่
จริงๆมีทั้งชื่อน้องนั้นน้องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นไงอ่ะก็มีความสุข
เป็นในตำนาน อย่าบอกนะว่าล่าสุดเป็นพิชพัฒน์
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเราไม่ใช่ target นี้
จะร้องเพลงให้ฟังเลยว่าดีใจนะ
ดีใจด้วยนะนะฮะน้องบอกว่ามีความสุขมากการเป็นดีเจมาตลอด สิบห้า
ค่ะ
ปี เพราะว่ามันมันมันอยู่ในสายเลือดแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการที่เปิดเพลงการได้คุยกับคุณผู้ฟังอะมันคือความสุขอย่างหนึ่งของของเขากับดีเจเจไดชื่อนี้คุณชื่อเป็นอย่างดีนะครับอืม
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าเขาดาบยาว
ใช่
อ่ะมาดูกันต่อ
ดีเจไดดาบยาว
ค่ะจะวนที่ดาบต่อมา
จริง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 
<laughs> มาดูสกู๊ปเด็ดของเรานะคะมายาท็อปิกคุณผู้ชม
วันหลังจะชวนเจไดมาฟันดาบกัน
ได้ค่ะวนกลับไปอีกไหม
อืม อืม
มายาท็อปิกของเราวันนี้นะคะดาบฟันเออไม่ใช่กักตัวที่ผ่านมาเลือกทำอะไรคุณผู้ชมค่ะเราจะไปถามสองนักแสดงนะคะจากวิกหมอชิดนี่สวยมากทั้งสองคนเลยคนแรกนะคะน้องสาอนิสา
ตัว อืม อืมนี่
นี่คนที่สองเนยประภาดานี่เขาจะตอบว่าไง
อืม อืม เพราะว่าทั้งสองคนนี้เป็นไทยซุปไง
นี
อันนี้ก็ไทยซุปเหมือนกัน
่ ซุปอะไรคะ
ซุปหน่อไม้อ่ะไปฟังสองสาวดีกว่าว่ากักตัวที่ผ่านมาเลือกทำอะไรอ่ะไปฟังเลยฮะ
เมาอ่ะ เขาจะตอบอย่างไร
เป็นสายเชฟค่ะ คือจะขอบอกก่อนว่าก่อนโควิดเนี่ยเคยลองเข้าครัวแบบแค่ครั้งสองครั้งแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางเราเลยเพราะว่า เราทำไม่ค่อยไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอช่วงโควิดอะเราว่างมากเพราะว่าละครก็หยุดถ่ายไม่มีเราต้องกักตัวอยู่ที่บ้านก็เลยเป็นเหตุทำให้แบบว่าเออไปช่วยคุณแม่เข้าครัวอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็มีลองทำขนมเองด้วยนะ เมนูเดียวที่แบบทำครั้งแรกเลยทานได้เลยคือ Powerball ค่ะ ใช่ เพราะว่าเป็นขนมที่แบบว่าชอบทานอยู่แล้ว แล้วพอดีแบบไปดูใน ในเน็ตอะไรเงี้ยค่ะ คือวิธีทำมันง่ายมาก มันสามารถหาซื้อแบบพวกอุปกรณ์ได้ที่เซเว่นทุกอย่าง ก็เลยแบบลองทำแล้วก็ทานได้เลย
ค่ะช่วงโควิดก็เป็นสายทำอาหารผันตัวมาเป็นเชฟจริงๆกับชอบจริงๆคือชอบทำอาหารอยู่แล้วแต่ว่าพอพอมาเจอโควิดอ่ะเวลาว่างมันเยอะเราก็หานั่นหานี่มาทำแบบเออไปซื้อของไปเข้าซูเปอร์มาหยิบนั่นหยิบนี่มาลองทำค่ะใช่ก็ จริงๆอ่ะเมนูอ่ะก็เป็นเมนูที่เราเคยทำแต่ที่ได้คือได้ธุรกิจใหม่ขึ้นมาค่ะก็ได้ธุรกิจหมี่โคราชใบเนยประภาดาขึ้นมามันเกิดจากว่าเราเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยชอบชอบทานผัดหมี่อยู่แล้วแล้วก็เคยเอาไปผัดแจกคนที่กองแล้วเขาก็บอกเอ้ยอร่อยดีทำไมไม่ลองขายพอช่วงเราว่างเราก็เออว่ะน่าจะลองทำดูนะก็เลยลองลองออกแบบผลิตภัณฑ์ออกมาจนตอนนี้ก็ยังยังขายเป็นหน้าหน้าร้านออนไลน์ค่ะใช่ก็ก็เกิดเป็นแบบธุรกิจขึ้นมาช่วงโควิดอืม
นี
อนิ่สาอนิสานูกาฮายังอยู่ช่องเจ็ดเนาะ
ยังอยู่ช่องเจ็ดนะคะก็ทำครัวนะคะเมนูเด็ดก็คือ
อืม
power ball
คืออะไร
power ball ที่พี่กาละแมขายไงให้ลูกแพงๆอ่ะเออ
อ๋อ เรานึกถึงไอเนี้ย
อะไรอ่ะ
<laughs> ที่มันเป็นลูกกลมๆที่มันอยู่คล้ายๆที่หลุมขนมครกที่อยู่ใน
ดราก้อนบอลเหรอ
หลุมขนมครกแล้วเอาตะเกียบไปเขี่ยเขี่ยให้มัน
บ้านนึกขนมครก
เขาเรียกอะไรนะทาโกยากิ
ถ้าโอ้ยตายละ <laughs> หิวนะอ่ะเนยประภาเราเข้าครัว
<laughs> แล้วเนยประภาดา แล้วก็มีแผนเปิดธุรกิจในสายนี้ด้วยเออ
ใช่นะคะเช่นเดียวกับคุณพิชพัฒน์ก็เข้าเหมือนกันค่ะ
เข้าครัว
เข้าตารางค่ะ <laughs> ช่วงกักตัวที่ผ่านมา
เพราะว่าเมาดีเจเจไดไปเยอะ
เมาเออนะคะ
เออ เออเนยกับสานี่เป็นไทยซูเปอร์โมเดลเนาะเป็นแชมป์ทั้งเป็นแชมป์ทั้งสองคนเลยใช่ใช่
ใช่เนยใช่ เนยใช่เหรอที่เรามาเล่นละครบูแล้วบิ๊กเอ็มจีบแบบฉันจำได้
ใช่ใช่
จริงๆบิ๊กเอ็ม
บิ๊กเอ็มจีบเนยเหรอ
ใช่
จริงป่ะ
จริง
อ๋ออาจจะนานแล้วทีมงานบอก
เนี่ยเห็นไหมจริงๆฉันไม่ได้พูดมั่วจะไปสัมภาษณ์เขาอยู่เลยเขาบอกอ๋อตอนนั้นแบบบิ๊กเอ็ม
และ แต่ไม่ติดถูกปะ
อืม
ไม่ติด
มีช่วงหนึ่งแบบรับงานคู่กันเลยเด้อ
ไม่ติดไม่ติดอันนี้
แล้วแบบว่าบิ๊กเอ็มเสียใจน้ำตาซึมงี้
บิ๊กเอ็มเสียใจใช่ปะแต่เราดีใจกับเนย
จริง
ดีใจเพราะอะไรปะเพราะว่าเราอยากแบบว่าให้บิ๊กเอ็มอ่ะเขาก็ไปเจอในสิ่งที่เขาชอบหมายถึงว่าไปเจอแฟนสาวคนใหม่ของเขา
ดีใจด้วยนะทำไม ได้ข่าวว่าบิ๊กเอ็มแฟนคลับเยอะมาก
เออแล้วไปเจอกับแฟนสาวของเขาไงส่วนเนยก็ไปเจอกับแฟนสาวของเขาไอ้แฟนหนุ่มของเขาอืม
ค่ะ แฟน ใครแฟนสาว
บิ๊กเอ็มไปมีแฟนสาว
ใครสาว
เนยไปมีแฟนหนุ่ม
ใครสาว
ตัวเนยอ่ะสาวเป็นผู้หญิงบิ๊กเอ็มเป็นพระเอกช่องเจ็ดสี
อ่าเป็นว่านั่นแหละใครจะสาวไม่สาวแต่ช่วงหน้าไม่ต้องเมาเพราะว่ามีของดีมาฝาก
เมา แต่เราแต่เราอ่ะเราบอกเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่า
เราเป็นแฟนคลับบิ๊กเอ็ม
นอนดู
นะครับเราเป็นแฟนคลับบิ๊กเอ็มจริงๆนะครับอ่ะช่วงหน้าดีกว่า
เราแล้วเราสาวไหม
ตัวเราอ่ะสาวแต่คนอื่นไม่สาว
เรา แต่บิ๊กเอ็มมีแฟนสาว
มีแฟนที่เป็นผู้หญิง
สาวแฟนสาว
เอออ่ะ พักแป๊บนึงดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวดีๆกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเรื่องอะไรอะดีๆ